สวัสดีครับ ผมนายธรรมรัตน์ กังวาลก้อง เป็นจิตรกรปฏิบัติการ สำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากร ภาพที่ผมได้เขียนเพื่อเชิดชูเกียรติศิลปินอาวุโสอาจารย์ศักยะ ขุนพลพิทักษ์นะครับ ภาพที่ผมวาดนี้ครับก็ได้สื่อถึงผลงานของอาจารย์ที่สำคัญและเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่อาจารย์ได้ทำให้กับราชการของกรมศิลปากรครับ งานที่อาจารย์ได้ทำที่ผมได้เขียนใส่เข้าไปในภาพที่แรกก็คือ ที่พระพุทธรัตนสถานที่พระบรมมหาราชวังนะครับ อาจารย์ก็ได้เขียนเรื่องราว ในส่วนของตัวภาพบุคคลสำคัญ บรมวงศานุวงศ์และก็พระมหากษัตริย์ ตั้งแต่รัชกาลที่ 4 ถึงรัชกาลที่ 9 นะครับ แล้วก็อาจารย์ก็ได้ ทำงาน ออกแบบเขียนภาพเทวดา ซึ่งนำมาใช้เขียนสี ไตรภูมิ สมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ ซึ่งภาพที่ผมเขียนนี้ก็ได้จำลองการเขียนของอาจารย์ ซึ่งอาจารย์ก็ได้เขียนสีน้ำมัน ผมก็จำลองเทคนิคของอาจารย์มาใช้นะครับ ซึ่งผมก็เขียนในรูปแบบ ของผมเองนะครับ นอกจากที่ผมจะสื่อถึง ผลงานของอาจารย์ที่ได้ทำให้กับราชการแล้วนะครับ ก็จะสื่อถึง เรื่องของกาลเวลานะครับ ซึ่งผมได้เขียนเป็น เมฆที่ลอยอยู่ในภาพก็สื่อถึงกาลเวลาที่ผันเปลี่ยนแปรไปนะครับ เหมือน ชีวิตของอาจารย์ก็ต้องมีเกิดมีดับนะครับ แต่ว่า คน รุ่นหลังก็จะยังรู้จักชื่อของอาจารย์ด้วยผลงานที่อาจารย์ได้ฝากไว้นะครับ ก็จะทำให้คนรุ่นต่อไปเมื่อเห็นผลงานก็จะรู้ว่านี่คืองานผลงานอาจารย์ศักยะนะครับ ครับ